สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ละครละครละครหลังข่าว
มา เรามาดูการชิงแชมป์กินข้าวสองกล่อง
นี่จะ หนึ่งสองสาม
ระหว่างมิว
อันนี้คือ
แบทเทิลเสือ
เป็นเมนูที่พี่เสือชอบมากของร้านคานเงิน
อืม
เหรอ
คือถ้าไปร้านคานเงินตรงหน้าโรงเรียนเออจำปาดงอาจจะสั่งเมนูนี้ตลอด มันคือ หมูตุ๋นผัดกะเพรา
อ่าตอนนี้ก็คือแกะเหมือนกัน แล้วก็ยังไม่ได้ใครจะแกะก่อน
เขามัดแน่นมากเนี่ยกะว่าประมาณห้าโมงเย็นอาจจะแกะได้เนี่ย
เดี๋ยวเอาเอาอันนี้ออกก่อนมันไม่เห็นกล้องเสือ
พริกน้ำปลาเนี่ย
เอาเร็ว
โอ้ยมันไม่ว่างเนี่ย
อื มดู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 เขามัดเนี่ย โอ้ย มันจะกระชอกใส่หน้าหรือเปล่าเนี่ย
ใครถ่าย
ได้เหรอ เอาหมิวชนะงานนี้
ใครถ่ายก็
ทำไมอ่ะแต่หนูกินช้ากว่านะ
นั่งท่าสวยๆหน่อยเด้อมีเบื้องหลังอีกนะบอกให้
ป้าที่บ้านเน้นเบื้องหลังเหรอ
เอา
ค่อยเน้นเบื้องหลัง
สองสองลุงหลานแข่งกินใครจะเมนูเดียวกัน
เอา
ใครจะแซ่บกว่ากัน
เบื้องหลังนะเอา
ราดเลยเหรอ
เอา
ไม่ไว้ต่างหากก่อนเหรอเผื่อมันเค็มนะ
เอา
เออหนูจะ
ลุงหลาน
อ่าของเราจะ
กิน
หลังจากที่เราไปซื้อมานะคะหมิวกับพี่เสือก็เป็นเมนูอันเดียวกัน
แยกไว้ต่างหากก่อน แล้วทิชชู่มาตรงนั้นแหละ เออ นั่นแหละ มีกี่แผ่นไม่รู้
เบื้องหลังการถ่ายทำ
สองแผ่น
อ่า คนละหนึ่งแผ่นพอดี
วันนี้ก็คือ
อันนี้ อันนี้คือมื้อกลางวันนะฮะ วันที่อากาศร้อนระอุนะฮะ เหมือนกับจะเข้าสู่หน้าแล้งยังไงก็ไม่รู้
วันที่ ไหนนะ วันนี้วันไม่เอาคลิปวันเอานอน
อืม
วันเอานอนนะคะ
เราต้องกินน้ำประเดิม
เออวันเอานอน
อ
ก่อนตลอดนะคะ
เอาสอง
ืม
แล้วก็ฝากถึง
เอาจับเวลาหรือยัง
ฝากถึง
อ่ะ
หืม
จับเวลายัง
ฝากถึงป้าคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะ ก็คือร้านเนี้ย
เออ
เจ้าของร้านเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาอนุญาตให้กินข้าวในนี้ได้
เออ
อ่าป้าที่อยู่ต่างประเทศก็ไม่ต้องมา
ซีซัว
เสือกอไก่กับพวกเรานะฮะว่าทำไมมานั่งกินข้าวในร้านกาแฟนะ อืม
วันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ ไม่ได้เปิดแอร์ด้วยนี่
อืมอืม
เป็นไง
เป็นยังไง
อร่อยมากเลย
อุ้ย
ทำตาโตๆเลยสิสองสองลุงพาสอง
มิวน้ำตาโต
ทำตาโตๆมิวตาโต
ๆร้อน
สองลุงหลานแข่งกินเมนูเดียวกัน ใครจะกินแซ่บกว่ากัน
ใครจะหมดก่อน จับเวลายังปุ๊
ถ้ากินหมดเราก็ไม่ได้กินนะคะ
ตอนนี้เราปิดแอร์แล้วใช่ไหมเราจะกินข้าว
ไม่
เออ
อืม
ได้เปิดนี่แอร์ไม่ได้เปิด
เพราะว่าไม่มีลูกค้าวัน
อืม
นี่
นี้
ใช่ใช่
แอร์ไม่ได้เปิดเพราะว่าในห้องนี้มันมีความเย็นอยู่แล้วเราอยู่ได้อยู่
โอ้แซ่บหลาย
อ่าฮะ
ร้อน
เอา
แต่มันร้อนมากเลย
จับเวลาจับเวลา
ดีนะปุ๊พูดเร็วอย่างนี้ค่อยจะไปอยู่นะ
เออ หนูก็คิดออกพอดีไง
โอ้โห
อืม
หนูก็ว่าเฮ้ยโทรไปหาป้าที่บ้านดีกว่า
อ่ะ เอาเอาเริ่มแล้ว ติ๊กต็อกเวลาก็เดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ถ้าเขากินหมดเราก็ไม่ได้กินนี่หว่า
อืม
เขาคือใคร
นั่น เขาคือใครทำดี
เราให้เวลาอยู่ที่แปดนาทีนะ
มันร้อนมากเขาเพิ่งทำแบบสดๆร้อนๆใหม่
ตอนนี้ผ่านไปสามนาทีแล้ว
ใช่เขาทำเขาทำเสร็จก็นี่เลย
ๆข้าวเขาก็ร้อน
จับเวลาอยู่ที่แปดนาทีนะ FC ระหว่างเสือพาไป กับมิวแม่น้อง โอ้ไม่ใช่
มิวแม่น้องปู
คนตั้งทำมาเองของคน
ปูเอ้ย
มิวลูกแม่ปุ๊กำลังจะพูดอย่างนี้ โอ้โหขำอีกแล้ว FC เอ้ยนะมิวใจเย็นมิวใจเย็นมิวใจเย็นดื่มน้ำเดี๋ยวติดคอมิว
โอ้โห ยังเหลืออยู่เหรอ
โอ้โห
ยัง
อันนี้น้ำอะไรนะ
อือหือ
น้ำรวม
ชาไอชาเขียวน้ำผึ้งแล้วก็ใส่แก้วมังกรสีแดง
โอ้โหโอ้โหนะ
สวยเชียวเลย
มา
อ่ะเปิดยังไงเนี่ย
เหมือนมันม่วงเลยอ่ะ
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงน้ำอีกแล้วนะคะ โดยชงโดยบาริสต้า
โอ้แต่มันเปิด
ปุ๊แม่น้องหมิวนะอืม
ยกดำเลย
เพราะว่า
โอ้โห
ไอ้ไอ้นั่นหลอดมันเล็กมันมันดูดไม่ได้
อืม
มันดูดไอ้ตรงไอ้นั่นไม่ได้เพราะว่า
แล้วทำไมอะไรมันใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะ
มันมีเม็ดไอ้เม็ดแก้วมังกร
มันมีเม็ดอะไรคะ
ดู
แก้วมังกรไง
เหรอโอ
ดูการถ่ายทำค้ลิป
อืม
โอ้
เด้อ
อร่อยมาก
อืม
นอนถ่ายได้แล้วน่ะ
เสือ เสือผาแซม
เริ่มยัง
และแล้วเวลาก็ผ่านไปสี่นาทีแล้ว
นี่อันนี้คือ YouTube YouTube มือมืออาชีพ
นะคะ เราให้เวลาเขากินอยู่ที่แปดนาทีนะ FC เนาะว่าใครจะกินหมดก่อน
โอ้โห ดูแดดข้างนอก my god
วันนี้ทำอะไรไม่ได้เลย
ใครกินหมดก่อนจะได้รับรางวัลนะ
ขอเงินห้าสิบล้าน
โอ้
เอาเงินห้าสิบล้าน
โอ้โห ไปเอาที่ไหนมาให้วะเนี่ย
ห้าสิบบาทยังได้สแกนอยู่ ห้าสิบล้าน
ลูกใครเนาะเนี่ย
ช่วงนี้เป็นร้อนๆเงินวุ
อืม
อืม
อ่ะ พี่น้องจับเวลาแล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
พรุ่งนี้จะไปดูหนังเหรอ
ตักตักพร้อมกัน
อืม
พรุ่งนี้จะไปดูหนังใช่ไหม
โอ้ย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 อ๋อ มันร้อน FC มันร้อน
พรุ่งนี้จะไปดูหนังผี
อืม
ท่าแร่
มันเป็นหนังผีเหรอ
ที่
มันหนังผี
โอ้ยถ้าเป็นหนังผีแม่ไม่ดูเลย
ทำไมอ่ะ
โรบินสันสกล
สนุกจะตายไม่
กลัว
มันไม่น่ากลัวบ้านเจ้าของกูเห็ดเพอบันนี่
อืม
มันไม่ได้สยอง
อยากขอแล้วขอแหน่ขอแหน่
แต่แกไปขอทานอีกแล้ว
ลุ้นนะคะว่าใครจะชนะ ระหว่างเสือพาไปกับแม่อม
มัน
แม่อีกแล้ว
มิวมิวลูกแม่ปุ๊
เดี๋ยวคู่นี้ก็เป็นเสือกับหมิวเดี๋ยวคู่ต่อไปเป็นค่อยกับปุ๊กินข้าวแข่งกัน
โอ้โหเอาเสือลุ้นลุ้นลุ้นเสือลุ้น ลุ้น
กิน
อืม
กินอะไรแล้วเราจะกินอะไรกินข้าวเหรอ
เออ เอา เอาต่อไปปุ๊ปุ๊กับใคร
อิ่มแล้วอ่ะ ป้า
อืม
มาที่บ้านแข่งกัน
ในบ้าน
เอาแล้วข้าวเจ้าล่ะ
ไม่มี
โอ้โหเราจะได้แข่งยังไงเนี่ย
พูดเผื่อไว้
ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
เขาไม่ เขาไม่เหลือไว้เราเลยอ่ะ
โอ้เสือพระเสือนำแล้วอ่ะมาแล้วมาแล้ว
นั่นมาแล้วนะ
ร้อน
อืม
งาม
อือหือ
อืม
แซ่บอีหลีจ้า
เอาจานเรากลับด้วยจ้าเอาจานเรากลับด้วยเนี่ยสีชมพูลูกอืมอืมจานกะละมังอืมเออ
กินเป็นตาใหญ่ตาโตเถอะเนาะหมิวเนาะ
เหรอ
กินเหมือนจะโตขึ้นทุกวันทุกวัน
น่าดูหนังผีด้วยกันนะแม่
ตอนนี้ผ่านไปหกนาทีนะคะ FC ท่านผู้ชม
ดูก่อน
ตอนนี้เสือก็เผ็ด โอ้โห
มัน
เราก็
เสือเผ็ด
ร้อนด้วย
กลืนกลืนน้ำลายตามแล้วเนี่ย
มิว มิวก็เผ็ดแต่กดไว้ฮะมิวเผ็ดแต่กดไว้
มันร้อน
อ๋อร้อนนะร้อน อืมอ่ะโอ้โหเสือ
เช็ดเหงือเช็ดเหงือสูดซาดสูดซาดสูดซาดต้องมีเสียงด้วย สูดซาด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 
เสือ เสือ เสืออย่ายอมแพ้เสือ
เผ็ด เผ็ดด้วยร้อนด้วย
มันคือเผ็ดอะ
นะพริกออกแล้วไม่กินแล้ว
เอา
เอาเอา
ไปเอาไปเอาบัดเอา
เอา เอา
มันกินช้าเลยค่ะ
สองสองลุงลาน
เอา
นี่ก็ใส่สีน้ำเงินเหมือนกัน ยายฮันนี่ก็ใส่เสื้อหนูนะหนูว่าไปทักว่าอ้าวแม่เจ้าก็มีเสื้อสีน้ำเงิน
อืม
เจ้าก็มีสีอะไรที่แก
อืม
อืม
มาวันองค์ปู่แกได้สีส้มสีอะไรนะ
เนี่ยค่ะ
อืม
แล้วบอกอ้าวทำไมเจ้าก็ได้ใส่ใส่เสื้อสีน้ำเงินค่อยคือมีตัวเดียวบ่แม่นบ่
อืม วันนี้แม่ฮันนี่มา
อุ้ย ก็ของเจ้าตัวเพิ่นวะเอาไปเอาเสื้อเรามาใส่
อ่าแม่ฮันนี่บอกว่าขอขอพักผ่อนก่อนอยู่บ้าน เดี๋ยวค่อยออกมา
นอนก่อน
พักผ่อนก่อนเพราะเพิ่นเดินทางมาเมื่อย
เดินทางมา
นะคะวันนี้อาจจะยังไม่ได้ปรากฏตัว นางทางคลิปดูลูกไปแทนไปก่อนนะฮะ
เออ มีมี FC คอมเมนต์มาว่า
เออ
ว่า
คู่แฝด คู่แฝดมาเหรอ
เอาจริง ๆแล้วเมื่อเช้าน่ะ
คู่แฝดมาเหรอ
อืม
เออ
เออหนูว่าว่าปรากฏผ่านตาเหรอบอกว่าคู่แฝดมาเหรอวะ
เออ รู้ไหมคอยมองผ่านไลฟ์สดเหมือนกันอีหลีเด้
เราก็งง เหรอ
เมื่อเช้า
เราเราก็งงเนาะอะไรอะไรเหมือนเหมือนคู่แฝดอะไร
ก็แม่ฮันนี่มาก็ดีใจ FC คิดฮอดเพิ่นอยู่นะหลายเดือนแล้วไม่ได้เจอ
FC ก็ถามมาแล้วมามาให้กำลังใจ
เอาที่แล้วแกมาเดือนอะไร
ก็มาวันองค์ปู่ไง
อ๋อ
มางานองค์ปู่
อ๋อมาเดือนธันวาตอน
อืม
งานบวงสรวงองค์ปู่ปีที่แล้วเนาะ
อืม
นั่นแหละเวลามีงาน
โอ้มาแล้วเดินระบือระรือระเวียเลยทำอะไรกันไม่รู้นุ่ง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 อย่างนี้นะ
เวลามีงานมีอะไรก็มา
ขัดห้องน้ำน่ะนะ
ปีนี้ก็
ปีนี้มาไหมบวงสรวง
ปีนี้ก็เหมือนเดิมแหละ
เอาแล้วเสือพาไปนำแล้ว
ห้องน้ำ
เสือพาไปนำแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมิวหมิว
เฮ้ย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 มิว มิวมิว
หมิวบอกว่าเผ็ดขอยอมแพ้
มิวอย่าแพ้ มิว
อะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราพอ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
พอจะรู้แล้วนะคะว่าใครเป็นผู้ชนะ
นี่ฮะ
ไปค่ะ
นี่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย